โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่เว็บ id-no1 shop นั่นเองนะครับผมคนดูก็สำหรับช่องผมนะครับก็ไม่ได้ลงคลิปมานานแล้วนะครับผมผมก็ อืม ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยว่างนะครับผมต้องขอโทษคนดูด้วยนะครับผมแต่ก็ที่ไม่ทำไม่ใช่ว่าไม่ทำเลยนะครับผมพยายามเก็บเงินอยู่นะครับผมเพราะว่าผมจะ อยากจะทำคอนเทนต์หนึ่งนะครับผมก็คือซื้อท่าปักธงนะครับผมก็ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะลองมาซื้อท่าปักธงในเว็บนี้ดูนะคนดูก็ อืมเดี๋ยวผมขอสมัครก่อนเลยละกันนะครับใครที่สมัครไม่เป็นก็เดี๋ยวดูตามผมได้เลยนะครับผมก็ดู Hello ปุ๊บสองสองแล้วกันนะครับข้างล่างตรงนี้พิมพ์รหัสผ่านนะคนดู พิมพ์รหัสผ่านนะครับ เออแล้วก็กดสมัครได้เลยนะคนดูก็จำรหัสผ่านแล้วก็จำ ไอ ดี ตัวเองด้วยนะครับผมนี่ เข้ามาเสร็จนะครับผมทุกคนดูตัวนี้มีโปรโมชั่นเปิดใหม่ด้วยนะทุกคนนี่ครับรับยี่สิบห้าเครดิตทันทีนะครับผมคนดูก็เนี่ย ผมมียี่สิบห้า point นะคนดู แล้วก็เดี๋ยวนะมันมีเกมอะไรบ้างอะผมไม่ได้มาสุ่มนานแล้วนะ มีไอดีปักธงเนี่ยไอดีปักธงนะครับผมมันร้อยเก้าสิบเก้านะคนดูก็ ไม่ได้ทำคลิปนานแล้วนะครับผมผมก็พยายามเก็บตังค์อยู่อย่างที่บอกนะครับผมก็วันนี้นะครับผม มีงบอยู่สองร้อยนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะเติมแล้วก็ เฮ้ย เฮ้ย มี ไอ ดี อาร์ โอ วี ด้วยเหรอคนดู เฮ้ย เจ็ดสิบเก้าเจ็ดสิบเก้าหกสิบเก้า เฮ้ย อืม เดี๋ยวเอาไว้ คลิปต่อไปดีกว่านะครับผมถ้าเกิดว่าอยากให้ผมซื้อสินค้าซื้อ ไอ ดี อาร์ โอ วี นะครับผมก็ดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ผมเยอะๆนะครับผม แต่ว่าวันนี้นะครับอย่างที่บอกนะผมมีงบอยู่สองร้อยนะครับผมแต่ว่า เนี่ยเดี๋ยวผมจะเติมเลยนะครับก็สมัครมาปุ๊บมันจะได้ มันจะได้เครดิตเลยนะคนดูยี่สิบห้าเครดิตนะ แล้วก็ตรงเติมเงินตรงนี้นะครับผมใครที่เติมไม่เป็นก็ดูได้เลยนะครับโอเคก็เดี๋ยวผมไป เติมเครดิตก่อนนะครับผมคนดูโอเคคนดูครับตอนนี้ผมก็ไปเติมเงินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมคนดูก็นี่เลยนะครับ ผมเติมมาสองร้อยนะทุกคน ก็เป็น มันแจกยี่สิบห้าเครดิตฟรีนะรับฟรีเลยนะครับผมแล้วก็ มีเติมเงินนะครับผมมีเติมโค้ดด้วยเออผมลืมไปผมมีโค้ดนี่หว่าคนดู เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครดูคลิปนี้จบนะครับผมเดี๋ยวผมจะแจกโค้ดไว้ให้ท้ายคลิปแล้วกันนะครับผมมาดูโอเคก็อย่างแรกเลยนะครับ แน่นอนครับผมจะซื้อ ไอ ดี ปักธงนะคนดู ปุ๊บร้อยเก้าเก้าใช่ไหมผมมีอยู่สองร้อยยี่สิบห้าเฮ้ย ซื้อสินค้าสำเร็จทุกคน เอ้านี่ทุกคน ไอ ดี อยู่ข้างบนนะทุกคน ไอ ดี ปักธงนะครับผมนี่ร้อยเก้าเก้านะคนดู โอเคเดี๋ยวผมเอารหัสนี่นะครับผมนี่ login เฟซด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะเอา ไอ ดี ไป login เข้าเกมดูนะครับผมมาดูโอเคทุกคนครับตอนนี้ผมก็ login เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็นี่เลยครับรหัสปักธงนะทุกคนมีหมวก F ด้วยนะครับผมแล้วก็นี่ครับปักธงนะ กล้ามทองกางเกงปีกนกโคตรตึงทุกคนดูดิ แรงแดงด้วยนะครับผมร้อยเก้าเก้านะครับผมก็คุ้มๆเลยนะครับผมแล้วก็ เว็บมันแจกยี่สิบห้าเครดิตด้วยใช่ไหมคนดูแล้วก็เออส่วนโค้ดนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับผมก็คนดูก็เอาไปใส่กันได้นะครับผมเติมส่วนที่เหลือก็ได้นะก็แล้วแต่เลยนะครับผมคุ้มไม่คุ้มยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมคนดูเดียวดิ เนี่ยร้อยเก้าเก้านะครับผมแรงแดง โคตรจะคุ้มอ่ะ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ไม่ใช่แค่ปักธงนะคนมีปืนเจ็ดด้วยดูดิ เนี่ย เอเค โคตรตึงนะครับปืนสามกระบอกทุกคนมีกล้ามทองมีหมวก F โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมคุ้มไม่คุ้มยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมส่วนใครที่จะไปใช้บริการก็เว็บใต้คลิปเลยนะครับผมประมาณนี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่านะครับผมทุกคนสวัสดีทุกคนนะครับ
ภูมิเพื่อเป็นตำนาน